โฉมหน้าครม.อนุทิน1น่าจะลงตัวแล้วเมื่อวานเนี่ยแอบจะมีพลิกอยู่สัก 2-3 เก้าอี้
แล้วก็มีแบบเหมือนจะพลิกแล้วไม่พลิกอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะสุดท้ายณวันนี้เป็นอย่างไร
<laughs> ค่ะ
ไล่เรียงไปพร้อมกันนะฮะโดยเฉพาะที่คนสนใจมากคือโควต้าคนนอก
ค่ะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการจัดโผคณะรัฐมนตรีอนุทิน1นะครับขณะเดินทางไปที่พรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้
คนละครึ่งครับ มันไม่กระทบเรื่องวินัยทางการเงินไม่กระทบเรื่อง งบประมาณ แล้วก็สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้แต่ว่าเราอาจจะ
ก็บอกว่าได้ส่งรายชื่อครม. ไปตรวจประวัติครบแล้ว
ออกไปในเรื่อง incentive
ถ้าใครคุณสมบัติไม่ผ่านก็แต่งตั้งไม่ได้
นะครับ 60-40 อาจจะ
นักข่าวก็เลยถามถึงเหตุผลที่เลือกอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณ
เช่นออกมาในรูป ของผู้ที่เสียภาษีถ้าผู้ที่เสียภาษีก็เป็น incentive แต่ว่าถ้าเป็นประชาชนทั่วไปไม่
มานั่งรองนายกฝ่ายกฎหมาย คุณอนุทินบอกว่า
ได้เสียภาษีอะไรแล้วก็คนละครึ่งไป
รู้จักกับอาจารย์บวรศักดิ์มา
อันนี้เป็นไอเดียที่ท่านนำเสนอมาผม
20 ปีแล้ว ตั้งแต่สมัยที่อาจารย์เป็นเลขาคณะรัฐมนตรีและที่สำคัญคือรัฐบาลเนี่ย
ก็ปิ๊งนะแล้วก็บอกว่าต้องไปดูแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องไม่ผิดรัฐธรรมนูญต้องไม่ผิดกฎหมาย
กำลังจะทำเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ จึงเห็นว่าเป็นบุคคลที่เหมาะสมในการทำเรื่องนี้เพราะว่าเคยร่างรัฐธรรมนูญมาก่อน
ต้องไม่กระทบกระเทือน งบประมาณที่แล้วก็ทำให้เสียเรื่องวินัยการเงินการคลัง
ที่สำคัญ ต้องรีบทำให้ไวเพราะมีเวลาแค่ 4 เดือนครับ
อีกนิติ เมื่อคืนท่านก็เสนอมาบอกทำไมต้อง20 ปีก่อนก็ผมก็ท่านเป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรีท่านเป็นคนที่ ได้รับมอบหมายให้โทรมาแจ้ง ว่าผมได้เป็นรัฐมนตรีช่วย ในช่วงนั้น นะครับก็ เคารพนับถือท่านมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ เห็นท่านทำงาน หลักการเป็น นักวิชาการทางด้านเพราะเราจะมาทำเรื่องรัฐธรรมนูญด้วยใช่ไหมอาจารย์บวรศักดิ์ก็คือผู้ที่มีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญ
ส่วนเก้าอี้หนึ่งที่เมื่อวานนี้มีข่าวว่าจะพลิกโผนะฮะคุณสันติพร้อมพัฒน์
ก็คุยกับ ท่านเอกนิติ
ที่ตอนแรกเนี่ยจะเป็นรองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับคุณสันติก็เนี่ยซ้ายจอนะฮะด้านล่างปรากฏจากการตรวจสอบประวัติเนี่ยพบว่าขาดคุณสมบัติรัฐมนตรีนะครับทำให้คุณสันติเตรียมส่งชื่อลูกชายคือคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์มานั่งเก้าอี้แทนนะครับนักข่าวก็เลยไปถามคุณอนุทินในประเด็นนี้นะฮะเจ้าตัวเนี่ยบอกว่ายังไม่ทราบเลยว่าใครขาดคุณสมบัติบ้าง
เมื่อคืนท่านก็เสนอมาบอกทำไมต้อง ก็คุยกับ
แต่ยื่นรายชื่อไปเกิน
ท่านเอกนิติ
36 ชื่อ
เมื่อคืนท่านก็เสนอมาบอกทำไมต้องคนละครึ่งครับ
คือเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยมีทั้งหมด
มันไม่กระทบเรื่องวินัยทางการเงินไม่
36 เก้าอี้รวมนายกนะฮะ คุณอนุทินบอกยื่นไปเกินคืออาจจะเผื่อไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นให้รอฟังเลขาคณะรัฐมนตรีอีกครั้งครับ
งบประมาณ แล้วก็สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้
ท่านนายกคะพอดีว่ามีกระแสข่าวเรื่องท่านสันติอะค่ะ
สันติพร้อมพัฒน์ที่ว่าคุณสมบัติไม่ผ่านนะคะ
เฮ้ยผมยังไม่ทราบเลยเดี๋ยว ทางท่านเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็จะแจ้งมาถ้าใคร มีปัญหาเรื่องคุณสมบัตินะครับก็ชัดเจนถ้าใครมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติก็ นำเสนอทูลเกล้าไม่ได้ ไม่ต้องกังวลหรอกครับ นี่คือเหตุผลที่เรา เสนอรายชื่อไป เกิน36ชื่อนะครับ
ค่
คุณผู้ชมเรามาสรุปกันไวๆนะฮะโผครม.อนุทิน1เอา เริ่มจากคนนอกอันนี้ไม่น่ามีพลิกแล้วนะฮะที่เห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับทั้งฝ่ายกฎหมายต่างประเทศคลังพลังงาน แต่แหมหน้านี้เนี่ยเมื่อวานช่วงหัวค่ำเนี่ยเกือบจะมีพลิกนะฮะ รัฐมนตรีพาณิชย์คุณสุภจีสุธรรมพันธ์จากดุสิตธานีมีข่าวออกมาว่าอาจจะไม่รับตำแหน่งแล้วไม่อยู่ในโผครม.แล้วสุดท้ายพลิกกลับนะฮะคุณสุภจียังอยู่นะครับ confirm โดยนายกอนุทินแล้วนะครับที่เหลือก็เป็นตามโควต้าของพรรคการเมืองนะครับภูมิใจไทยโฉมหน้าก็ลงล็อกแล้วพลังประชารัฐนะฮะคุณสันติอาจจะออกเป็นลูกมานั่งแทนรวมไทยสร้างชาติลงล็อกแล้วกล้าทำก็มีชื่อคุณธรรมนัสนะฮะยังอยู่นะฮะแล้วก็อีก2ท่านก็คือมาจากฝ่ายของพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ก็จะได้เก้าอี้รัฐมนตรีด้วยนะครับก็คาดว่าภายในสัปดาห์นี้จะสามารถนำรายชื่อครม.เนี่ยขึ้นทูลเกล้าได้นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติก็น่าจะใช้เวลาไม่นาน
ค่ะ
เราก็น่าจะได้เห็นอย่างเป็นทางการแล้ว
ค่ะแล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติเอาให้ไม่เกิดปัญหาแล้วก็เมื่อวานก็มีการเปิดเรื่องของบัญชีทรัพย์สินหนี้สินด้วยใช่ไหมโอ้นายกหนูนี่รวย
ครับ หลายพันล้าน
3,900 ล้านนะคะมีเครื่องบินมีเรือนะก็เดี๋ยวตามกันเรื่องของครม.แต่ว่าไหนๆกำลัง
ครับ
ก็คุยกับ
จะช่วงเที่ยงๆจะหาอะไรกินกันเนี่ยคุณผู้ชมคะช่วงนี้อาจจะต้องเพิ่มอันนี้หน่อยติดแฮชแท็ก
ท่านเอกนิติ เมื่อคืนท่านก็เสนอมาบอกทำไมต้องคนละครึ่งครับ
กินตามนายกหนู
มัน
<laughs> จะลงภาพในเรื่องของการแบบไปกินอาหารแล้วส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นร้านง่ายๆข้างทางสตรีทฟู้ดหรือว่าร้านแบบไม่ได้หรูหราอะไร
ซึ่งคุณอนุทินเนี่ยก็ลงอยู่แล้วนะตั้งแต่ก่อนเป็นนายกนะ
ค่ะ ใช่จะเป็นแบบนี้นี่คือวิถีชีวิตเพียงแต่ว่าตอนนี้ที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือมาในฐานะนายกแล้วอันนี้คือล่าสุดช่วงค่ำเมื่อวานนะคะนายกหนูไปกินที่ไหนนายกหนูเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาหน้าวัดไตรมิตรวิทยารามเขตสัมพันธวงศ์ก็คือร้านเฮียตงเจ้าประจำควงคุณจ๋าภรรยาไปด้วยนะคะแล้วก็มีพลโทสุเมธพรหมตรุษผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลซึ่งเป็นว่าที่ผู้บัญชาการศูนย์รักษาความปลอดภัยที่ต้องรับผิดชอบดูแลการรักษาความปลอดภัยนายกตามระเบียบมีพลตรีสราวุธชัยสิทธิ์รองแม่ทัพภาคที่1ว่าที่แม่ทัพน้อย1ซึ่งสนิทสนมกันมานานนะคะแล้วก็นายอัครเดชทองใจสดนายกอบจเพชรบูรณ์เนี่ยร่วมโต๊ะด้วยนะคะเฮียตงก็ดีใจวันนี้คือคุณอนุทินมากินบ่อยแต่วันนี้เนี่ยมาในฐานะนายกมากินร้านเราเนี่ยเฮียตงมาต้อนรับเอง
<chuckles> ครับ ครับ
แล้วหลายคนก็จะแบบนี้พอเห็นภาพเนี่ยก็จะไปกินตาม
นะ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเฮียตง
โอ้โห
ร้านเฮียที่จริงๆดังอยู่แล้วล่ะ
ร้านแตกไหมเนี่ยวันนี้
ร้านแตกไหมเหมือนกับก่อนหน้านี้ร้านมนส้มตำหน้าสน.ดุสิตใช่ไหมที่วันช่วงที่กำลังจะเป็นนายกเนี่ยนายกพาภรรยาไปกินรอบดึกเนี่ยแต่จริงๆกินมาตลอดก็จะเป็นกระแสขึ้นมาในช่วงนี้แต่จะไปกินร้านไหนก็ได้นะคะนายกหนูเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเราจะกินกาแฟเนี่ยต้องจ๋าลิสต้าเท่านั้น
ครับ ครับ ที่พรรคภูมิใจไทย
ต้องกินของภรรยาเท่านั้นนะคะ
ถ้ากินที่อื่นเนี่ยอาจจะหัวแตกได้ <laughs> อันนี้คนเขาแซวกันนะฮะเอาทีนี้ถ้าพูดถึงร้านรวงต่างๆเนี่ยเอาร้านนี้อาจจะขายดีอยู่แล้วแต่บางร้านบอกว่าโอ้โหที่ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
ท่านเอกนิติ
มาเนี่ยไม่ค่อยดี
โอ้ใช
ใช่ไหม่ฮะอยากจะขอโครงการต่างๆจากรัฐบาลนายกอนุทินได้ไหม
ท่านก็เสนอมาบอก
ค่ะ
แน่นอนฮะเรื่องของคนละครึ่งพูดกันมาหลายวันแล้วปรากฏเมื่อวานเนี่ยมันมีอีกไอเดียหนึ่งที่คุณอนุทินบอกว่า
คุยกับ
ว่าที่รัฐมนตรีคลังเป็นคนเสนอ
ท่านเอกนิติ เมื่อคืนท่านก็
ค่ะ
คือจะไม่ใช่คนละครึ่งแบบเดิมแต่เป็น
เสนอมา คนละครึ่งครับถ้า มันไม่กระทบเรื่อง
60-40
สำหรับคนที่จ่ายภาษีเนี่ยได้พิเศษเพิ่มก็คือไม่ใช่คนละครึ่งแต่รัฐบาลช่วยเกินครึ่ง
วินัยทางการเงินไม่กระทบเรื่อง
เกินครึ่ง
ประมาณ
60ไปเลย
ก็สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้แต่ว่าเราอาจจะ
นายกบอกเอ้ย ผมปิ๊งนะไอเดียนี้
ฮะซื้อเอาพูดง่ายๆถูกไหมฮะเมื่อวานเนี่ยคุณอนุทินก็เปิดเผยนะฮะบอกว่ากระแสดีเพราะว่าฟังเสียงประชาชน
ออกไปในรูป นะครับ 60-40อาจจะ เช่น ผู้ที่เสียภาษีอาจจะผู้ที่เสียภาษีก็เป็น incentive
ไม่สนว่าจะก๊อปปี้ใคร ถ้าประชาชนได้ประโยชน์ก็จะทำและคุณอนุทินก็ยกตัวอย่างถึง 30 บาทด้วย
ประชาชนทั่วไปไม่ ได้เสียภาษีอะไรก็
ค่ะ
ว่ามันก็ต่อเนื่องมาเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็ทำได้ก็ทำนะครับ
ค่ะ
ปิ๊งนะแล้วก็ขอให้ท่านไปดูแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องไม่ผิดรัฐธรรมนูญต้องไม่ผิดกฎหมาย
แล้วจากการที่คุยกับท่านซ้ายมือฮะ คุณเอกนิตินิติทันประภาสว่าที่รัฐมนตรีคลังก็มั่นใจว่าทำได้ไม่ผิดวินัยการเงินการคลัง
ต้องไม่กระทบกระเทือน งบประมาณที่
แล้วคุณเอกนิติเนี่ยเสนอไอเดียนะครับเป็น
ทำให้เสียเรื่องวินัยการเงินเมื่อคืนท่านก็เสนอมาบอกทำไมต้องคนละครึ่งครับถ้า
60-40 รัฐช่วยจ่าย
มันไม่กระทบเรื่องวินัยทางการเงิน
60% เราจ่ายเอง
ไม่กระทบเรื่อง
40% สำหรับกลุ่มคนที่เสียภาษีนะฮะส่วนประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เสียภาษีก็ยังเป็น 50-50 เหมือนเดิมซึ่งคุณอนุทินบอกว่าเห็นด้วย แล้วยืนยันว่าโครงการนี้จะทันในกรอบ4 เดือนก็เห็นคลังเขาขานรับแล้วว่าตุลาก็ทำได้เลยถูกไหมฮะฟังเสียงคุณอนุทินครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ตั้งหน้าตั้งตา
โอ้ดีดี
รอความชัดเจนจากท่านนายก
ก็เราฟังประชาชนอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องเราไม่ใช่พรรคการเมืองที่แบบโอ้ทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะไปก๊อปปี้พรรคไหนจะไปเอาผมไม่มีหรอกครับก็ เพื่อประชาชนนี่เราอาจจะออกไปในรูป incentive นะครับ60-40 อาจจะเช่นออกมาในรูปของผู้ที่เสียภาษีอาจจะผู้ที่เสียภาษีก็เป็น incentive แต่ว่าถ้าเป็นประชาชนทั่วไปไม่ได้เสียภาษีอะไรแล้วก็คนละครึ่งไปอันนี้เป็นไอเดียที่ท่านนำเสนอมาผมก็ ปิ๊งนะ
แสดงว่าต้องทันในกรอบระยะเวลา4 เดือนแน่นอน
ทันดิ ตอนเช้าท่านก็โทรมาท่านก็บอก พี่ครับเงินมีพูดง่ายๆกระเป๋ายังตรงเหมือนเดิม
ก็ว่ากันตามตรงเนี่ยโครงการนี้ถูกใจหลายคนนะฮะถามคุณผู้ชมแฟนข่าวช่องวันก็ได้คิดเห็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะแล้วก็
ท่านเอกนิติ
ถ้าได้โครงการออกมาแล้วเนี่ย
เมื่อคืนท่านก็เสนอมาบอกทำไมต้องคนละครึ่งครับถ้า
จำนวนเงินหรือจำนวนงบที่จะมาใช้จะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มีพร้อมน่าจะขับเคลื่อนได้ค่อน
มันไม่กระทบเรื่องวินัยทางการเงิน
ครับ
ข้างเร็วแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นก่อนในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะอ้าวอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ใกล้ตัวมากๆโดยเฉพาะคนกรุงที่บอกว่ารถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายอ่ะล่าสุดมันไม่มีแล้วถูกไหม
ครับ
แล้วบางคนกระอักเลือดเลยนะคะเพราะว่าค่าเดินทางเนี่ยพอมันไม่มีตั๋วแบบเดิมอ่ะจ่ายกันแบบ47
ครับ
บาทเกือบ50 บาทวันหนึ่งเยอะเป็นร้อยล่าสุดเลยนโยบายรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายของรัฐบาลชุดก่อน เตรียมให้ประชาชนได้ใช้ 15 พฤศจิกายนนี้ คุณอนุทินบอกว่าเรื่องนี้ต้องพิจารณาดูก่อนว่าทำแล้วประชาชนได้ประโยชน์แน่นอน เพราะที่ผ่านมาบางโครงการดำเนินการไปแล้วพบว่าขาดทุนก็ต้องรักษาวินัยการเงินการคลังด้วย
อืม
เพื่อให้โครงการสามารถอยู่รอดได้ หากรัฐต้องหางบเพื่อมาชดเชยส่วนต่างทุกๆปีในการดำเนินการเพื่อซื้อกิจการคืนจากผู้ที่ลงทุนก็คงไม่เหมาะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเดี๋ยวไปพิจารณาก่อน แล้วบางคนก็อาจอย่างคนต่างจังหวัดอาจจะมองอีกมุมว่า
ครับ
มันกระจุกตัวถ้าเอางบมาสนับสนุนตรงนี้มันจะได้เฉพาะคนกรุงเทพหรือเปล่านะคะ
คือถ้าฟังจากคุณอนุทินก็เหมือนจะไม่ได้ไปต่อนะฮะ
ค่ะเพราะอันนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่นโยบายภูมิใจไทยด้วยถูกไหมมันเป็นของเพื่อไทยเขา
สำหรับนโยบายนี้ แต่ว่าอยู่ในวุฒิสภาแล้วผ่านแล้วต้องตั้งกรรมาธิการภายในสิ้นเดือนนี้แล้วนะฮะแต่ว่าจะไปต่ออย่างไรเนี่ยอันนี้ไม่ชัดแล้วเริ่มไม่ชัดทีนี้คนก็เลยถามว่างั้นไอ้ช่วงที่มันยังไม่ชัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
BTS เอากลับมาได้ไหม
เอ
ไอ้บัตรแบบเดิมที่ยกเลิกไปอ่ะ
อที่ตอนนี้ชาวบ้านเขาบ่นกันอยู่
มาแล้วฮะ
ค่ะ
รวดเร็วทันใจครับเพจรถไฟฟ้า BTS บอกว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เลยฮะ
ค่ะ
11 กันยายนฮะแพ็กเกจเที่ยวเดินทางรายเดือน 30 วัน BTS Extreme Saving พร้อมให้จำหน่ายที่ห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารทุกสถานีนะครับรวมไปถึงบนแอป Rabbit Reward หลังจากเติมเที่ยวเดินทางเข้าบัตร Rabbit ผู้โดยสารเนี่ยต้องเดินทางเที่ยวแรกภายใน 7 วันและใช้เที่ยวเดินทางที่เหลือได้ตามอายุแพ็กเกจนะครับราคาตามหน้าจอนะฮะเริ่มต้น 34 บาทต่อเที่ยวสำหรับบุคคลทั่วไปแล้วก็นักเรียนนักศึกษาครับ27 บาทต่อเที่ยวแน่นอนคอมเมนต์ชาวเน็ต
ค่ะ
บอกว่าโอ้โหขอบคุณมากดีใจมากกลับมาแล้วกลับมาสักทีเป็นสิ่งที่รอคอยขอบคุณมาก แต่อันนี้แหมผมก็ขอเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนนะ
ค่ะ
เล็กๆนะฮะผมเห็นคนคอมเมนต์นะบอกว่า BTS มาแล้ว MRT มาได้ไหม
โอ
อ้ยากได้ MRT ด้วยจะได้ช่วยลดค่าใช้จ่ายหน่อยแม้ว่าจะคนบริษัทคนละบริษัทคนละเจ้าแต่
ค่ะ ค่ะ
BTS มาแล้วเนี่ยรถไฟใต้ดินขออีกสัก
อีกหน่อยได้ไหม
อีกหน่อยได้ไหม
หรือว่าเมื่อสักครู่ที่เห็นราคาเนี่ยที่บอกว่าตัวเลข34 บาทเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่เน็ตคือมันจะมีแบบถ้าเป็นส่วนต่อขยายอ่ะผู้โดยสารต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณสมมติ15
ครับ อ๋ อ
บาทถูกไหมคะมันก็เกือบ50
ใช่ครับ
บาทอยู่ดีอาจจะถูกลงบาทเดียวคือ
อืม
ในมุมของผู้โดยสารนะในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้บอกถ้ามากกว่านี้อีกนิดนึงลดให้อีกเนี่ยก็น่าจะดีกว่านี้แต่ก็ดีกว่าไม่ทำเลยนะคะ
เนาะ ครับ อืม
ก็ฝากเป็นโจทย์ให้กับทางรัฐบาลแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยต่อไป
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ